สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ ก็เป็นคลิปที่จะพูดถึงเรื่องของการใช้งานในช่วง สาม วันแรกนะครับ ยังไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ เพราะว่าผมเพิ่งรับเครื่องมาวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วง สามถึงสี่ วันแรกนะครับ จะมาเล่าถึงความเปลี่ยนแปลงนะครับ ที่มันเปลี่ยนแปลงจาก Z Flip ห้า มานะ ก็มีหลาย ๆ อย่างที่มันดีขึ้นนะครับ หลาย ๆ อย่างที่รู้สึกถึงความต่าง บางอย่างก็ไม่ได้รู้สึกความต่างเหมือนกันนะครับ อ่า ผมโชว์เคสก่อนละกัน เพราะว่าผมไม่ได้เอาเคสเข้ามาให้ดูตอนแรกนะครับ ก็เพราะว่าตอนแรกในเคสยังมาไม่ถึงนะ อันนี้ผมใช้เคสของ Pitaka นะครับ เหมือนกับ เอส ยี่สิบสี่ ที่ผมเคยใช้นะครับ จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นคาร์บอนอารามิกอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นเส้นใหญ่ที่แบบเขาถักเพื่อป้องกันการการกระแทก ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นคนมีเล็บนะครับ หลายครั้งที่เวลาตัดเล็บเราก็ไม่ได้มาฝนแบบลบคมของเล็บเนาะ เพราะเวลาใช้ไปใช้มาเนี่ยผมรู้สึกว่าไอ้พวกอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันทนรอยตั้งแต่ เอส ยี่สิบสี่ ละ แล้วเวลาเราเช็ดนะครับ มันก็จะเนี่ยลองดูนะ รอยมันค่อนข้างจะต้องบอกไม่ฝังเลยดีกว่า ข้อดีของของเคสลักษณะนี้ประมาณนี้ แล้วก็ด้วยความที่เจ้า Z Flip อะมันเป็นมือถือที่แบบมันบางอยู่แล้วครับ มันก็ค่อนข้างจะเหมาะสมเข้าไปอีก เพราะว่าพอผมใส่เข้าไปแล้วอะมันไม่หนานะครับ มันไม่หนา แล้วก็มันยังคงความแบบเป็นเหลี่ยมเป็นสันของมันได้ค่อนข้างจะดี ซึ่งผมประทับใจแต่ เอส ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ รอบนี้ก็ถือว่าทำมาดีมากขึ้นสำหรับ Pitaka ของของรุ่นนี้นะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่ใส่นะครับ คือเขาจะมีเรียกว่าเป็น protection ของกล้องนะครับ นิดนึง พอเห็นนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะมีอยู่นิดนึง ก็คือเขาปั๊มเหมือนเป็น เดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า พอเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ เขาจะปั๊มเหมือนเป็นอลูมิเนียมอะครับ เป็นเป็นขอบขึ้นมานิดนึงนะครับ เพื่อให้ใกล้เคียงกับขอบกล้องจริงที่เป็นสีสี silver ตัวกล้องเนี่ยขอบกล้องตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ขอบตรงนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกัน เดี๋ยวผมถอดให้ดูดีกว่า เนี่ยครับ เป็นแบบนี้ นี่ด้านในนะ เขาก็จะมี serial number เนี่ยประมาณนี้นะครับ ก็ก็กันได้ระดับหนึ่งถามว่าคมไหมก็จริง ๆ มันก็ไม่ถึงกับคมมาก แต่ว่าถ้าเกิดสมมติเอาลงไปทั้งนิ้วก็ ผมว่าอาจจะอาจจะนะ <laughs> ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับ ถ้าถอดเราก็โอเคนะ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่ต่างอะไรกับการที่ใส่เคสหรือไม่ใส่เคส ส่วนเรื่องสีก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่คุณจะชอบแล้วคุณชอบหรือเปล่านะ อันนี้คือเคสที่ผมเอามาใช้งานของ Pitaka นะครับ อ่ะ เข้าสู่ตัวมือถือดีกว่า ตัวมือถือของ Z Flip หก ในรอบนี้เนี่ยก็เช็ดแป๊บหนึ่งนะ มันเริ่มเป็นรอยนิ้วนะครับ ผมสั่งสีขาวมา ทุกคนจะเห็นว่าสีขาวอะครับ มันขาวจั๊วะ มันขาวจั๊วะเลย แล้วผมก็เลือกที่จะติดฟิล์มเป็น hydrogel นะครับ hydrogel ทั้งตัวหน้าและก็หลัง ฟิล์มนี้ผมไม่ได้สั่งจากยี่ห้อไทยนะ ผมสั่งมาจากใน Lazada นะครับ เพราะว่าผมเคยสั่งของในบ้านเราที่สั่งใน Lazada Shopee อะครับ แล้วก็เขาจะปริ้นมาเป็นฟิล์มสมมุตินะ ผมยกตัวอย่างว่า ยกตัวอย่างว่าอันนี้เป็นห่อฟิล์มแล้วกันนะครับ เขาจะแบบไว้ในแผ่นเดียวอะ ซึ่งไอ้เจ้าแผ่นติดฟิล์มอะมันจะมีรอยรอยตัดอะครับ แค่ตรงกลาง พอพอเขาทำสองอันอยู่ในแผ่นเดียวอะมันจะไม่มีรอยบากตรงกลางเพื่อจะหักฟิล์มในการติดเนาะใช่ไหม hydrogel มันจะต้องเหมือนกับว่าสมมติวางไปปุ๊บเราจะต้องมีหักส่วนหนึ่งแล้วก็รีดท่อนหัวหรือท่อนหางไปก่อนแล้วค่อยรีดอีกด้านหนึ่งมันจะรีดได้สมบูรณ์พอดีนะครับแบบไม่มีไม่มีฟองอากาศ แต่พอเราสั่งจากข้างนอกมาเนี่ยครับสั่งจากนอกประเทศนะครับเขาจะมีการหั่นให้เลยเดี๋ยวผมเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับผมสั่งมาเนี่ยราคาจริงไม่กี่บาทนะ ราคาชุดหนึ่งประมาณราวๆไม่ถึงห้าสิบบาทด้วย อันนี้คือท่อนหัวนะครับเขาก็จะเจาะรูให้เรียบร้อยแล้วก็นี่ของจีนนะ แล้วก็เนี่ยจะมีรอยบากสังเกตนะครับ นี่รูกล้องก็ทะลุออกให้หมดก่อน ส่วนท่อนท่อนล่างนะครับ ก็จะมีรอยบากเช่นกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นการติดจะค่อนข้างจะง่ายนะครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยถามคุณภาพมันใกล้เคียงกับของไทยไหมก็ ผมก็รู้สึกว่ามันมันเป็นรอยง่ายเป็นรอยง่ายการฮิวก็ไม่ดีมาก แต่ก็เอาเถอะราคามันถูกนะครับ ตัวมือถือนะครับในรอบนี้ ถ้าเรามองถึงสีแล้วมันต่างจากของ Flip ห้าไหม ผมว่าต่างนะครับด้วยเรื่องของสีเนี่ย Flip ห้าจะจะไม่ได้ใช้สีประมาณนี้ เขาจะใช้สีแบบชุบโครเมียมเคลือบทั้งตัวมานะครับในสีปกติ ส่วนสีที่เป็นสีพิเศษขอบเป็นขอบดำเนี่ยเนื้อจะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะเป็นการเคลือบสีลงตัวเนื้อไปเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเคลือบด้วยวิธี anodize หรือว่าจะเป็น powder แต่ผมเดาว่าเป็น anodize นะนะครับในการเคลือบนะครับ ส่วนสีขาวเครื่องนี้นะครับ อันนี้เขาจะเป็นสีเนื้ออลูมิเนียมเลย ซึ่งรู้สึกว่าจะเป็นขอบเดียวกับตัว Silver Shadow นะครับ ที่ขายเป็นสีปกติเช่นกัน ส่วนสีมิ้นท์สีเหลือง สีอะไรนะ มีมิ้นท์มีเหลือง เออสักอย่างหนึ่งที่เป็นสีปกตินะครับ ที่ไม่ใช่ Silver Shadow อ่ะเขาจะมีการใช้สีลงที่เนื้ออ่อนๆ คล้ายๆเหมือน Flip สามอ่าประมาณนั้นเลยนะครับ แต่ไม่เหมือน Flip สี่ Flip ห้านะนะครับ เนี่ยพอเราพับแล้วก็จะรู้สึกว่าเหลี่ยมสันมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากเนี่ยอันนี้ผมติดติดกันรอยนะครับ เนี่ยมันดูดีแล้วก็ความสมมาตรมันดูดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ย อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนชอบ ส่วนตัวผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบการที่ไฮไลท์กล้องแบบหนาเป็นเส้นแบบนี้ ผมว่ารู้สึกว่ามันแบบ เส้นมันหนาเกินไปนะครับ ถ้าเกิดแบบ ไม่หนามากโดยใช้เส้นเหมือนคล้ายๆเคสของ Pitaka เนี่ยประมาณเนี้ย ผมว่ากำลังดีนะ ประมาณเนี้ย เส้นหนาประมาณเนี้ย กำลังแบบพองามนะครับ แต่ว่าอันนี้มันมันดูหนา มันดูแบบ เด่นเกินไปทั้งนั้นกล้องมันก็ไม่มีความเด่นมากขนาดนั้นนะครับ ส่วนตัวบานพับนะครับ ในรอบนี้เนี่ยมันแข็งขึ้นไหมดูนะ เห็นไหม มันมันไม่ได้แข็งขึ้นนะ มันไม่ได้แข็ง แต่ว่าจังหวะสุดท้ายในการปิดเนี่ย ผมรู้สึกว่ามีแม่เหล็กที่ค่อนข้างจะดูดแรงอยู่เหมือนกันเนี่ย ส่วนวิธีการกางนะครับ ก็ผมลองดูมือเดียวนะ ต้องระวังนิดนึงนะ ระวังเป็นรอย นี่นะครับ ประมาณนี้นะ มือเดียว ไม่แนะนำนะ แต่ว่าทำให้ดู ว่ามือเดียวทำได้นะครับ การพับก็เช่นเดียวกัน เนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะโอเคนะครับ ในเรื่องของการใช้งานดีขึ้นกว่า Flip ห้าไหมผมว่าประคองง่ายกว่า เพราะว่าเหลี่ยมสันดีขึ้นนะ การเปิดก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ อันนี้คืออย่างแรกที่เราสัมผัสได้ถึง body ถึงสีที่เปลี่ยนไปนะครับ ต่อมาพาดูในเรื่องของ ภายในดีกว่า ภายในเนี่ยเดี๋ยวผมขอปิดจอนิดนึง จะเห็นว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงตัวขอบตรงนี้ครับ เป็นพลาสติกสีดำ จริงๆไม่ใช่พลาสติกซะทีเดียวนะ มันจะแอบผสม มีความเป็นเนื้อยางนิ่มๆอยู่พอสมควร ผมเอาเล็บจิกก็รู้สึกว่ามันยังอ่อนๆนิดนึงนะครับ แต่ก็อย่าไปเล็บจิกในจอพัง ก็ตรงนี้จะเป็นแบบ เรียบๆนะครับ จะต่างกับ Flip สาม สี่ ห้า ที่เขาจะเป็นแบบ ที่นูนๆขึ้นมาแล้วเงาๆนะครับ ก็ความรู้สึกคือมันดูมันดูแน่นมากขึ้นนะครับ แล้วก็ร่องจอนะครับ ความรู้สึกในการลูบนิ้วเนี่ย ถึงแม้ว่าในกล้องอาจจะเห็นเห็นเป็นร่องนะ มีไหม มีแหละ ต้องยอมรับว่ามีนะครับ แต่ว่าจากข้อมูลที่เขาบอกว่าทำให้กระจกจอมันแข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็รอยพับน้อยลง ผมก็รู้สึกนะลูบแบบนี้มันไม่รู้สึกอะไรมากเลย มันรู้สึกน้อยกว่ารุ่นก่อนๆ ในช่วงเวลาประมาณใกล้ๆกัน เช่น สามสี่ วันแรกเลยประมาณนี้นะครับ รุ่นก่อนๆเนี่ยจะรู้สึกว่ามันอ่อนอะ กดจอแล้วมันอ่อน แต่อันนี้คือกดจอแล้วมันมันไม่อ่อนมากขนาดนั้นนะครับ รู้สึกว่ามันมันแข็งมากขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกต่างในด้านในนะ โอเค ถ้ามาขนาดนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมพาชมสเปคดีกว่า ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่ในสามวันแรกนะครับ สักครู่นะครับ อ่ะ สเปคนะครับของ Galaxy Z Flip หก กับ ห้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ compare ไว้ให้ใต้วิดีโอด้วยนะ ของ Flip หก กับ Flip ห้า เนี่ยจริงๆถามว่าต่างกันเยอะไหมผมใช้ จี เอส เอ็ม Arena ในการ compare นะครับ จริงๆมันต่างไม่เยอะนะครับ ในเรื่องหลายๆเรื่องเลยนะครับ แต่เรื่องสำคัญที่ต่างก็คือหนึ่ง body ที่คุณเห็นไปแล้วนะครับ ว่าความเป็นเหลี่ยมเป็นสันมากขึ้น คล้ายๆกับ เอส ยี่สิบสี่ และ ยี่สิบสี่ plus เลยนะครับ น้ำหนักเท่าเดิมนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ ไม่ต่างกัน แต่ dimension เนี่ย ตรง ตรงที่เป็นแบบ fold เนี่ย ก็จะต่างกันนิดหน่อยหลักมิลนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมาย การรองรับซิมก็จะเป็นหนึ่งซิม แล้วก็หนึ่ง eSIM สองซิมนะ แต่แบ่งเป็นหนึ่งซิมจริงและหนึ่ง eSIM นะครับ แล้วก็ขอบก็ยังเป็นอลูมิเนียมเหมือนเดิม ไม่ใช่ไทเทเนียมทั้ง Z Flip และ Z Fold หก นะครับ ทั้งคู่ยังเป็นอลูมิเนียมอยู่เหมือนเดิม หน้าจอนะครับ เขาก็บอกว่า Flip Flip หก เนาะ เขาก็บอกว่าเนี่ยความสว่างที่ สองพันหกร้อย nit แล้วก็ของเก่า Flip ห้า อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ nit นะครับ ก็ความสว่างต่างกัน แต่ว่าเรื่องของไซส์หน้าจอ หกจุดเจ็ด นิ้วเท่ากันนะครับ เท่ากันไม่ได้ต่างแบบอะไรขนาดนั้นนะครับ คือผมรู้สึกว่าผมมาใช้งานจาก Flip ห้า มา Flip หก เนี่ย ผมไม่รู้สึกความต่างเลย ต่างกับ Fold หก กับ Fold ห้า อันนั้นน่ะคือเหลี่ยมต่างกันชัดเจนมากๆนะ แล้วก็ ตัวหน้าจอนะครับก็ นิดหน่อยนะครับ cover display ของของตัว cover เนี่ย รู้สึกว่าจะตัวเลข มีนิดเพิ่มมาให้แต่ของเก่าไม่มี นะครับ แต่ พี พี ไอ พอๆกัน ซึ่งหน้าจอนอกอะผมผมไปดูข้อมูลมารู้สึกว่ามันจะเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องหาจากแหล่งอื่นมาประกอบกันนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับสำหรับตัวชิป Snapdragon นะครับของตัว Flip หก จะเป็นแปด Gen สาม ของเก่าเป็นแปด Gen สอง ที่ Flip ห้า ถามว่า ไว ต่างกันไหม ไว ต่างกัน Gen สาม นี่ไวกว่า Gen สอง แต่ว่า ไว แบบที่รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนไหมมาจาก Z Flip ห้า ถ้า Flip ห้า ยังมี Care Plus เหลืออีกปีหนึ่งก็ไม่ต้องเปลี่ยน ผมใช้คำนี้ไม่ต้องเปลี่ยนไปรอ Flip เจ็ด เลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต่างแบบถึงขั้นว่าจะต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก เป็นหมื่นอ่ะ ไม่สองหมื่นประมาณ สองหมื่น นะครับ เพื่อให้ได้มา Flip หก กับ ซี พี ยู ที่ต่างกันแบบประมาณสักสิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยประมาณนั้น ซึ่งความรู้สึกของแปด Gen สอง นะครับ ของของ Flip ห้า มันไม่ได้ช้าอยู่แล้วอะครับ พอมาเป็นแปด Gen สาม มันเร็วขึ้นไปอีก ถามว่าเร็วเกินความจำเป็นไหม ก็ใช่อะประมาณนั้น ผมก็รู้สึกว่าไม่ต้องการอะไรเร็วขนาดนั้นนะครับ ต่อมาในเรื่องของตัว แรมนะครับ แรมแน่นอนว่าต่างแน่ๆ เพราะว่าของ Flip หก จะได้แรม สิบสอง ของ Flip ห้า ได้แรม แปด ถามว่าด้วยผลของ Snapdragon แปด Gen สาม และแรม สิบสอง ที่พัฒนาขึ้นมานะครับ ที่ที่ที่โดดเด่นขึ้นมาจาก Flip ห้า มันต่างแบบว้าวไหม ไม่ การใช้งานผมว่ามันเหมือนเดิมนะครับ ส่วนตัวผมนะ กล้องนะครับ กล้อง ห้าสิบ ล้านกับ สิบสอง ล้านที่เป็นกล้องตัวหลักนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมยังไม่ได้ถ่ายภาพตัวอย่างมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตัวอย่างมาให้นะครับว่า ห้าสิบ ล้านต่าง สิบสอง ล้านยังไง แต่ถ้าเกิดเราอิงจากตัวเลขของ เอส ยี่สิบสาม เอส ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ห้าสิบ ล้าน สิบสอง ล้าน ผมก็ถ่าย สิบสอง ล้านเหมือนกัน เพราะว่าด้วยขนาดไฟล์ ห้าสิบ ล้านที่มันใหญ่ขึ้น มันก็เปลืองเมม ถ้าเราเอาไปใช้งานแบบ Photo Editor ตัดต่อเนี่ย ห้าสิบ ล้านอาจจะเหมาะสม แต่ถ้าเกิดลงโซเชียลไว้ดูเฉยๆเนี่ย สิบสอง ล้านเพียงพอแล้วนะครับ อันนี้ผมมองว่าไม่ใช่ประเด็นอะไรมากมาย เพราะว่า ห้าสิบ ล้านมันก็เป็น ห้าสิบ ล้านปกติที่ไม่ได้เป็นคุณภาพของเหมือน Galaxy เอส ยี่สิบสาม Ultra ที่แบบเป็นซูมแบบโหดๆอย่างนั้นนะ ซึ่งนั่นแหละครับ อันนั้นก็จะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมๆนะ สเปคเนี่ยที่ต่างกันก็คือในเรื่องของ ซี พี ยู ในเรื่องของ RAM ที่เปลี่ยนให้มันดูอัปเกรดมากขึ้นนะครับ เรื่องของหน้าจอทั้งจอนอกจอในแทบไม่มีความต่างเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือเรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ของ Z Flip หก นะครับ อยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ของเก่า สามพันเจ็ดร้อย ต่างกัน สามร้อย มิลลิแอมป์แบตเตอรี่ เดี๋ยวผมมาพูด อ่ะ มาดูเรื่องแบตเตอรี่ดีกว่า แบตเตอรี่เนี่ยนะครับ สังเกตว่า อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ device care นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้ สิบเก้า ชั่วโมง สามสิบแปด นาที left นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาบอกว่า หนึ่ง ชาร์จได้ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมง ห้าสิบ นาทีนะครับ อันนี้คือช่วง learning ผ่านไปแล้วนะครับ ถามว่า อ่า หนึ่ง ชาร์จเนี่ย เอา ร้อยถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อยู่ประมาณกี่ชั่วโมง ผมว่าตัวเลขไม่ต่างจาก สี่สิบห้า นะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบหก สิบห้า ชั่วโมงอะไรประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดจะลากแบบสุดชีวิตถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็อยู่ประมาณนี้ สิบเก้า ชั่วโมง นิดๆนะครับ บางวันอาจถึง ยี่สิบ ได้ ขึ้นกับการใช้งานของคุณนะครับ อันนี้ผมลองกดให้ดู ถ้าผมไปดูวันที่ผมใช้งานหนักๆ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ใช้งาน เก้าสิบหก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ on time screen หก ชั่วโมง เนี่ยประมาณนี้นะ อันนี้คือ คือ คือ หนึ่ง วันนะครับ ก็เนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกว่าๆนะครับ แล้วเอา เอาว่า เอ้ย เมื่อกี้ผมบอกว่าไม่ถึง ยี่สิบ มันแล้วแต่วันนะครับ เพราะว่าบางวันเนี่ยเราไม่ได้ใช้งานเล่นเกม เราไม่ได้ใช้งานโทรศัพท์ที่แบบเป็นโทรผ่านเน็ตนะครับ เพราะโทรผ่านเน็ตมันกิน มันกินนะ เพราะว่ามันกิน Data ด้วย แล้วก็มันก็จะทั้งจับสัญญาณด้วย ทั้งมีเรื่องเสียงอะไรด้วยใช่ไหม หลายๆอย่างประกอบกัน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต่างนะครับ นิดหน่อยกับ สี่สิบห้า แต่ถามว่าในเรื่องของ expansion life อะครับ หลัง ยี่สิบ ชั่วโมงไปแล้วอะ แน่นอนว่า แปด Gen สาม ที่ผมจับพฤติกรรมได้เนี่ย ในตัวของทั้ง เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะ แล้วก็ Z Flip หก นะ มันดีกว่า ถ้าเกิดสมมติว่าคุณใช้น้อยนะครับ แล้วคุณใช้เกิน ยี่สิบ ชั่วโมงได้เนี่ย มันอาจจะยืดชีวิตได้อีกนิดนึง แต่ของ Z Flip ห้า ที่เป็นแปด Gen สอง เนี่ย ยี่สิบ ชั่วโมงคือ คือจะขาดใจแล้ว อันนี้คือในช่วง feeling สาม วันแรกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ Z Flip หก อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง ลืมบอกว่าถาดซิมในรอบนี้ เหมือนกับว่าไอ้เจ้ารูซิมเนี่ยตรงนี้ครับ มันเล็กกว่าถาดซิมของ เอ ห้าสิบห้า แล้วก็ของรุ่นก่อนด้วย คือเป็นผลจากที่ผมอะ อันนี้ให้ดูถาดซิม ให้ดูเข็มจิ้มซิมนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู คือ คือใครที่ใช้มือถือขอบสีอะนะ ที่เป็นขอบสีอื่นที่ไม่ silver นะ เดี๋ยวมันจะเป็นรอย ตรงนี้คือปลายเข็มซิมของรุ่นเก่านะครับ อ่ะ อันนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูปลายเข็มซิมของ Z Flip หก เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ โอเคนะครับ มาละ เดี๋ยวผมจะให้ดูเข็มซิมของ Z Flip หก คือผม เอ๊ะ ตอนที่ผมกำลังจะจิ้มซิมออกมาจากถาด แล้วก็ เฮ้ย ทำไม ทำไมเข็มซิมเดิมอ่ะ มัน มันกลับปักเข้าไปแล้ว มันเหมือนจะขูดเจ้ารู เจ้ารู รูถาดซิม อันนี้ของ Flip หก ผมถือด้านขวา แล้วก็อันนี้ของตระกูล เอส ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง คุณลองดูปลายเข็มซิมนะครับ กล้องโฟกัสไหวไหมครับ เออ ขอโทษนะครับ ขอ สอง เอ็กซ์ แล้วกัน อ่ะ ไหวไหม ไหวไหม สักครู่นะครับ นี่นะครับ นิดหนึ่ง มัน มันไม่ ไม่ต่างแบบในยะหรอก แต่ว่าถ้าเกิดมองของจริงอ่ะ ผมบอกเลยว่ารู้สึก รู้สึกถึงความต่าง อ่ะ เอาออกไปได้ไหม อ่ะ เนี่ยข้างขวานะครับ จะเล็กกว่าข้างซ้ายนิดนึง เหมือนมัน มันไม่ได้เล็กแบบ เรียกว่าเล็กแค่ทีเดียว แต่ว่าการรับมุมของขอบตรงนี้ครับ มันจะมีความเนียนมือมากกว่า สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นเหล็กแผ่น เห็นไหม ความโค้งของ ของข้างขวาเนี่ยของ Z Flip หก เนี่ย มันจะโค้งมากกว่าในเรื่องของขอบ ทำให้เวลาจิ้มอ่ะ ลงไปในถาดซิมอ่ะ รูถาดซิมอ่ะ มันจะไม่ เรียกว่าไม่ทำให้รูของถาดซิมมันบานนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองใช้เข็มจิ้มซิมของ Z Flip หก จิ้มให้ดูนะครับ อันนี้คือรู รูซิมนะ สังเกตว่าเริ่มเจอนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นไหม ว่ามัน ว่ามัน มันยังฟรีนะ มีระยะฟรี แต่ว่าถ้าเกิดผมเอาของรุ่นเก่า เห็นไหมครับ องศาการเอียงเนี่ยมันแทบจะพอดีแล้วเหลี่ยมเนี่ยมันแอบจะบาด นิดนึงนะครับ อันนี้คือในกล้องที่พอจะถ่ายได้นะ มันได้ประมาณนี้นะครับ คือเต็มที่แล้วที่เราจะถ่ายให้ได้ แต่ก็บอกก่อนว่าเข็มจิ้มซิมนะครับ แนะนำว่าให้ใช้เข็มจิ้มซิมของ Galaxy Z Flip หก Z Fold หก ที่เขาให้มาในกล่อง เพราะว่ารูจิ้มซิมตรงนี้มันเล็กกว่าจริงๆ อันนี้บอกเลยผมเทียบ เอ ห้าห้า ที่เป็นรุ่นที่เปิดตัวปีนี้นะครับ หรือของ เอส ยี่สิบสี่ เนี่ย ผมไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับ แต่พอรอบนี้เอาเข็มจิ้มซิมที่มันผิดรุ่นมา โอ้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้รู รูเริ่มเจอ ไปนิดนึงเนี่ยข้างขวานิดนึงทันทีเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่จะเตือนให้ทุกคนได้รับรู้กันนะครับ ประมาณนี้สำหรับ Galaxy Z Flip หก การใช้งาน สาม วันแรกนะครับ เดี๋ยวถ้าใช้งานแล้วมีรูปของกล้องผลงานของกล้องให้ให้ดูเนี่ยครับเป็นยังไง แล้วก็เรื่องของการใช้งานโดยรวมเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะเอามาทำเป็นรีวิวเป็นโพสต์รีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกทีนึงนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากๆเลย ใครมีคำถามอะไรสงสัยสามารถถามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ